ดีใจกับรางวัลด้วยค่ะเป็นไงบ้างเอ่ยคะ
จ้ะ
ก็ขอบคุณครับรางวัลใช่ไหม
เออ
ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรางวัลที่มอบให้นะครับ ก็เป็นปีแรกที่ Daily News จัดนะครับก็ได้รางวัลนี้เป็นรางวัลพิธีกรฝีปากดี
เออ
นะฮะก็โอเคนะครับเพราะว่าเขาใช้คำว่าดีก็คือ Daily News อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
น่ารักดี
เหมือนพักร้อนกลับมาก็
ชื่ออะไร
ฝีปากดี
ฝีปากดี
ชื่อรางวัลเป็น
อืม
ครับ
ไงบ้างคะสมแบบใช่เลยใช่เลย
ก็ไม่ได้ปากดีขนาดนั้นนะ ใจดีเป็นคนใจดี
ค่ะเหมือนพักร้อนกลับมาก็มีแต่สิ่งดีๆนะพี่หนุ่ม
เหรอ
มันก็ได้รางวัลออกงานพรีเซนเตอร์
ก็โอเคก็ถือว่าโอเค
อ๋อ
ครับ
ค่ะตอนนี้หลายคนเรียกพี่หนุ่มว่าหน่วงหมดแล้วอ่ะพี่หนุ่มน้องๆ
นี่
ใช่
เด็กๆเรียกหน่วงหมดแล้วรู้สึกไงบ้าง
เออพี่หน่วงพี่หน่วง
เขาก็เรียกพี่หน่วงพี่หน่วงโอเคครับก็ขอบคุณพระสุด้วยนะครับพระสุเขาวาดการ์ตูนพี่หน่วงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถอดแบบมาจากตัวพี่คนก็เลยเรียกพี่หน่วงพี่หน่วงอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีครับ
เออ มีหลายชื่อมากเลยนะคะ
ใช่มีครูกะปิก็มีพี่หน่วงมีอาหวังอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
เออ เออ
แล้ว
แต่
<laughs>
พี่หนุ่ม
ละชื่อ ยังมีประมาณ3ชื่อ4ชื่อเนี่ยแหละครับประมาณนี้
เออ
ค่ะ
แล้วหลังจากไปพักร้อนมาเป็นยังไงคะมันเป็นช่วง
ครับ
reboot ช่วงเติมพลังหรือยังไงคะพี่หนุ่ม
โอ้โหก็สนุกมากแล้วก็ happy มากนะครับก็อยากจะเชิญชวน คนไทยทุกคนเนี่ยถ้าคิดว่าแบบปีใหม่เนี่ยอยากเที่ยวไหนอยากให้ไปเที่ยวน่านด้วย
อืม
หรือถ้าคุณมีโอกาสวันหนึ่งได้ไปอยากให้ไปเพราะพี่เองไม่เคยไปเลยพอไปมารู้สึกโอ้โหแบบ ชอบมากประทับใจมาก
เมืองรองอะเนาะเป็นเมืองรองอืม
มันแบบมันเป็นเมืองน่ารักนะฮะเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถนนสวยมาก
ค่ะแสดงว่ามีแผนต่อไปแล้ว
อืม เออ
มี
เอออย่างทริปนี้มัน
เออ
boost พลังเราขนาดไหนพี่
โอ้ทริปนี้แหละครับก็ถือว่าได้พักผ่อนสมองถึงแม้ว่าจะไปประมาณสัก3วันแต่อย่างน้อย3วันนี้เราก็ตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกจากสารบบเลยจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับข่าวไม่ได้ดูอะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็
เออ อืม อืม
ถือว่าได้ฟื้นฟูเยอะเหมือนกัน
อันนี้คือมันเป็นกฎของเราหรือยังไงพี่หนุ่มว่าเราจะ
มีการหยุดยาวติดเทวดา
ฮะ
ต้องแบบมีการแบบไปพักสมองเราพักใจเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆทำงานมาเนี่ยน้อยน้อยมากๆที่จะมีโอกาสได้หยุดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แล้วยิ่งช่วงแบบหลายๆปีหลังมาเนี่ยไม่ได้หยุดเลยก็คือจะแบบทำอยู่หน้าจอตลอดอะไรเงี้ย ก็ พอครั้งนี้ได้มีโอกาสก็อย่างน้อยก็ประมาณสัก ถ้าเกิดว่าหยุดเอาจริงๆนะฮะก็ประมาณ9วัน
อืม
ประมาณ9วันแต่ว่า หยุดทำงานไปประมาณ5วัน
อ่า
เหมือนปีนี้พี่หนุ่ม
การจะหยุดงานหลายๆวันของพี่ยากนะคะยากขนาดไหนใช่หายไม่ได้เลยนะแฟนคลับตาม
โอ้โห ก็ขอบคุณมากนะครับที่หลายๆคนแบบคิดถึงแล้วก็อยากให้กลับมาทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
บางทีก็ เครื่องจักรมันก็ต้องมีพักบ้างอะเนอะแต่เราเป็นมนุษย์ก็อาจจะต้องขอความเห็นใจนิดนึงอะไรเงี้ยก็ขอพักสักนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็กลับมาไม่ได้ไปไหนครับ
กลับมานี่มือถือพอเช็คปุ๊บก็คนลูกศิษย์อะไรตามหาเยอะไหมคะ
กี่ลายพี่หนุ่ม
ก็มีส่วนใหญ่ก็จะมีแบบว่าขึ้นมาแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของข่าวมีข่าวนี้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 อันนี้ข่าวนี้อะไรก็แต่แบบเราก็โอเคเราไม่ได้ดูเลยอะไรเงี้ยจนบางทีแบบกลับมาแค่5วันอ่ะ
อ่า อ่า
ตามข่าวแทบไม่ทัน
ไวมาก
ไวมากคือข่าวไปนี่คนนี้กำลังจะโดนออกหมายจับคนนี้ออกหมายจับแล้ว คนนี้กำลังรออยู่กำลังจะออกหมายจับออกหมายเรียกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันก็เยอะมากเลย
เออ อืม
ถือว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลแห่งปีอีกหนึ่ง
โอ้ไม่
เออ
ปี
หรอกครับอย่าเรียกอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าฟังแล้วน่ากลัว ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ทำรายการอยู่หน้าสื่อก็เป็นกระบอกเสียงนะ
ค่ะ
รวมถึงหลังบ้านด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นกระบอกเสียงกับประชาชนอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
มาเฟียวงการสื่อนี่ไม่เอาเนาะคำนี้เนาะพี่หนุ่มเนาะ
โอ้ไม่เอาดีกว่าครับไม่อยากจะเป็นมาเฟียไม่อยากจะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
พี่หนุ่มค่ะแฟนรายการบางคนบอกว่าพี่หนุ่มผมยาวแล้ว
อืม
หรือว่ามันไลโอเรื่องผมแล้ว
ไม่
ตัดไม่ตัดหลายคนแซวเยอะ
คือผมยาวเนี่ยเพราะว่า อยากจะปล่อยวันนี้นี่เป็นเล็มออกไปหน่อยแล้วด้วยนะ
เออ
คือถ้าคนสังเกตจริงๆเนี่ยตอนที่อยู่ที่น่านเนี่ยผมจะยาว
อืมอืม
เป็นพิเศษโลโซเลยแบบ
เออ
อันนี้ก็แบบเริ่มเล็มๆออกไปบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้ตัดออกไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้เข้าทรง
เป็นความตั้งใจอยากเปลี่ยนลุค
คือจริงๆเรารู้สึกว่าเราชอบกับทรงนี้หรือว่ายังไงคะ
คือจริงๆอ่ะเคยไว้ผมสั้นมาแล้วแบบผมสั้นแบบเกือบจะ skinhead ก็เคยไว้มาแล้วผมยาวผมรองทรงผมไม่ไว้หมดแล้วแต่ไม่เคยไว้ผมยาวๆเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยมีโอกาสก็เลยแบบ ลองไว้ดูก็กะว่าเดี๋ยวปีหน้าจะตัดอะไรเงี้ยประมาณสักเมษาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็กะว่าจะปล่อยไว้แบบนั้นเลย
แต่ก็โอป้าอยู่
อะไรนะฮะ
โอป้าโอป้า
ใช่คนก็แซวว่าหล่อเกาหลี
ใช่ใช่ อ๋อไม่ ได้เกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็คือแค่ปล่อยไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่รู้สึกว่าตัวเองหล่อไหมตรงเนี้ยแบบเอ้ยหล่อ
ไม่มันรู้สึกโทรมๆด้วยซ้ำแต่ว่าก็โอเคได้เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็ เอาตรงคือแบบอยากเป็นตัวเองให้มากที่สุดนะฮะเพราะว่าเอาตรงคือโลกมันก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะถ้าเกิดว่ามองว่าสมัยก่อน
อืม ค่ะ
ผู้ประกาศข่าวคนนั่งอ่านข่าวต้องนั่งเรียบร้อย
เนี้ยบเนี้ยบ
อืม
เนียบๆผมสั้นๆสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับมีรายงานข่าวผมว่ามันโลกเปลี่ยนไปหมดแล้วอ่ะ
อืม
ก็หล่อแบบสไตล์พี่หนุ่ม
มัน ก็เอาเป็นตัวเราดีกว่าอยากเป็นยังไงแล้วก็เป็นแบบนั้นเลย
อืม
เขาเรียกว่าอะไรทรงไลโอเหรอพี่
อ่า
โอ้ไม่ ไลโอมัน
<laughs>
ใช้ได้ดีอยู่แล้ว
เออนี่
ไม่อยากโปรโมทมาก
พี่หนุ่ม
เอออาถามเรื่องข่าวใหญ่หน่อยข่าวใหญ่เหมือนกันตึกเรา
วิกพระรามสี่อะไรเงี้ย
ข่าวของช่อง 3เหรอครับ
ใช่ใช่
เรื่องอะไร
ที่ปลดพนักงานเป็นร้อยชีวิตปรับโครงสร้าง
ปรับโครงสร้าง ก็นี่ไงก็ตอบไปแล้วก็คือจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าสำหรับผมอ่ะก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่เคยทำงานอยู่ช่อง 3เนี่ยแล้วก็มาวันนี้ก็อาจจะแบบต้อง
อืม
เหมือนกับถูก lay off ออกไป
อืม
นะครับ แต่สำหรับผมอ่ะ ผมเชื่อว่าพนักงานทุกคนของช่อง 3เนี่ยเข้าใจนะครับ
ค่ะ
เข้าใจเพราะเอาตรงๆ สำหรับผมผมมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม
เพราะว่าบริษัททุกบริษัทเนี่ยต้องมีโครงสร้างของเขานะฮะที่สำคัญที่สุดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันคือนโยบาย มันเป็นเรื่องปกติทั่วๆไปครับที่หนึ่งบริษัทเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะ มันเหมือนกับต้นบอนไซอ่ะก็คือต้องมีการตกแต่งเพื่อให้ต้นมันเข้ารูป
อืม อืม
ไม่งั้นมันก็จะไปไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ปกติผมเชื่อทุกๆบริษัททุกๆช่องทุกสถานีก็มีลักษณะแบบนี้เพียงแต่ว่า
อืม อืม
มันไม่ได้มีข่าวออกมา
อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าโอเคมันมีข่าวออกมาก็คนอาจจะมองว่า เอ้าทำไมทำเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นแบบนี้ทำไมถึงแบบนู้นอะไรก็คือ เอากันตรงๆนะแต่สภาพเศรษฐกิจณตอนนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งด้วยว่า
อืม
ถ้าเปรียบเสมือนกับเราอาจจะเป็นโรคร้ายอ่ะ บางครั้งการที่เราตัดขาข้างหนึ่งเพื่อพยุงชีวิตตัวเองให้มันรอดผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันจำเป็นต้องเป็น
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของระบบเป็นเรื่องของนโยบายมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะมันเป็นเรื่องของการที่ต้อง คงอยู่เอาไว้ซึ่งองค์กรเท่านั้นเอง
อืม
การเปลี่ยนแปลงนี้มันกระทบถึงพี่หนุ่มไหมคะ
เห็นเขาบอกว่ามันมี
กระทบไหมเหรอครับ กระทบโดยตรงเนี่ยคงไม่ได้กระทบอะไร
อืม
นะครับแต่ว่าในมุมของ การทำข่าว อาจจะมีบ้างแต่ไม่ได้กระทบมากมายอะไร นะครับก็อาจจะมี คนนี้ที่เคยเขียนข่าวคู่กันคนนี้อาจจะต้องออกไปคนนี้ก็ยังอยู่ก็ทำไป
อืม เออ
เขาก็โหลดงานมากขึ้นนิดนึงแต่ว่ามันก็ต้องเป็นไปตามระบบเป็นไปตามกลไกของบริษัทอยู่แล้ว
เออ นอกจากพนักงานบอกว่ามันมีผู้ประกาศข่าวโดนด้วย
ไอ้ตรงนี้ผมยังไม่ทราบเรื่องของนโยบายเลย
อืม เออเออ
นะครับแล้วจริงๆอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นนโยบายภายใน
ค่ะ
ผมออกมาพูดมากก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะ
อืมอืม
นะครับก็เอาไว้รอทางช่องเขาบอกเองดีกว่าอันนี้ผมบอกที่ผมไม่ทราบ
เออ
เหมือนเขาเริ่มส่งอีเมลไปให้กันแล้วอะค่ะว่าภายในเมื่อวานตอน 5 โมงเย็นเมื่อวาน
รู้ได้ยังไงอ่ะมันเป็นระบบข้างในนะ
ใช่แต่
พี่ไก่อ่าน
แล้วโอเคก็
รายงานค่ะ
อันนี้ก็ ผมคงขออนุญาตไม่พูดตรงนี้แล้วกันเพราะมันเป็นเรื่องของทางช่องเขานะฮะแล้วอย่างหนึ่งคือผมว่า
อืมอืม
ไม่ต้องตื่นตระหนกอะไรเลยครับก็มันเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างเป็นเรื่องของนโยบายที่ทุกๆบริษัทก็มีอย่างที่บอกไป
อืม อืม
ไม่ต้องตื่นตระหนกก็ ผมเชื่อว่าพนักงานที่ถูกเล y off ออกไปในบางคนเนี่ยก็เข้าใจนะครับเพราะว่าที่เขาออกไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกไปแบบตัวเปล่า
อืม เออก็มีชดเชย
เขา ก็มีการชดเชยให้อย่างถูกอย่างควรนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอะไรครับ
อืม
วิกฤตครั้งนี้การทำงานในช่องเปลี่ยนไปไหมคะพี่หนุ่ม วิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้การทำงานในช่องเปลี่ยนไป
ผมว่าไม่เปลี่ยนนะฮะไม่เปลี่ยนนะครับผมว่าทุกอย่างก็ยังเป็นเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมเพราะว่าเอาตรงๆบางคนเองเนี่ย
อืม
พอออกไปอย่างผมเองเนี่ยมีพนักงานคนหนึ่งออกพนักงานของช่องออกไปในฝ่ายข่าวเขาก็กลับมาทำโหนกระแสให้ผมก็จ้างเขาพิเศษทำ
อ่า อ่าอ่า
มันเขาก็ได้ทั้งเงินชดเชยไปแล้วก็ได้เงินเดือนใหม่จากทางด้วย
ใหม่อีกเหมือนได้งานใหม่เลย
มัน ถ้าเราคิดบวกมันก็ดีอ่ะ
เออเออ
อย่าไปคิดอะไรที่มันเป็นในแง่ลบดีกว่าครับ
ค่ะเออโอเคขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณครับ
ะคุณกะปิอ่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
<laughs>